ชานชูอิลินอินชูรุที i e ทีนชูเอมลีเอมนชูโซฟีอโซ p h i a s o ฟี i a h อบนชูสเตลาสเตลาแล้วกันประมาณเท่าไหร่ครับต้นข้าว่โห้าสามิ So uh, in general, rice are planted apart around like twenty-five meters. <coughs> <coughs> and, um, <coughs> <coughs> so, so, why don't we do it this way, like turn before... Okay, so up up starting from here. One person right here can go. Okay. So uh, Paul is going to help make the holes. And so you you don't, so you, if you are like this, then you might step So you move this way. So the second person will go like eight people. Just take a bunch of rice with you. Just take a whole bunch of this. Okay, so do your precision. มือซ้ายกำมือซ้ายกำนี่ขนาดซ้ายหรือขวา Are you left or right handed? Right. นี่ขนาดขวานี่นี่ เนี่เจ้าเป็นคนน้ำอาจารย์นะซักคนคนนึ่ น่สอนไปที่ไหนสอนใครไรล่ะเนี่ย f a s e this way and start planting and just move on หาดีหน่อยจัง

ไก้ทั้งเอปงมาใช่พว้ก็ได้มาต้นื้นกันยไรอ้นซ่าทำใส่ไปแล้วขามมดเกิดน้ำแงเนี้ยมันฉันเซียนที่เนำเล่าเล้อ่ะพน้ะเตนำเหล้าจ้ะมีางมานำบ่ก็คือเขากันกับเอวท้าไม่แบบนี้เนาะ อ่ะอะไรล่ะลูกอ่สักลูปสักลูปเด็กน้อยเด็กน้อยทำไมคะีนี่นะมันแรงนะครับช่วงที่เห่าดำหน้าเนี่ยมันแรงเท้ากับดำแบบสักลุง กัเบื้องผลผลิตนะครับถือว่าถือว่าผลผลิตดีนะครับมาค่วงก็ดีเต็มเม็ดเต็มน้วยถือว่าคุ้มปัญญาดำหน้าสักหลงกับย่างไส่ได้นะครับสำหรับผู้ที่เฮ็ดหน้าบลหลายเฮ็ดว้สำรัดกินครับดำหน้าข้ากระดำเองเกี่ยวห้ากับเกี่ยวเองนะครับ นี่เข้าสีถ้ามากเกี่ยวเข่าดำแบบซักลุงนะครับดำแบบบ่มีน้ำช่วงตอนบีนี่นะมันแรงนะครับช่วงที่เข้าดำหน้าเนี่ยมันแรงเข้ากับดำแบบซักลุง